คือจริงๆแล้วนะครับผมรู้แล้ว ว่าทุกคนเนี่ย ไม่อยากนั่งใช่ไหมครับ มันเมื่อยนะครับ กระดูกสันหลังก็ไม่ค่อยดีแล้วนะครับช่วงนี้นะครับเพราะฉะนั้นไม่เป็นไรนะครับไม่เป็นไรเดี๋ยวเพลงข้างหลังเราค่อยลุกแล้วกันนะครับตอนนี้ก็นั่งก่อนนะครับเพราะว่ายังมีท่านผู้มีเกียรติหลายๆคนนะครับที่อยู่ข้างหลังนะครับไงเดี๋ยวจะบังเขานะครับไม่งั้นก็ต้องแยกออกทางเนาะโอเค นะครับ มีเพลงหนึ่งนะครับเพลงต่อไปเป็นเพลงสบายๆนะครับยกได้นะครับถ้าหากว่าลุกไม่ได้ขอมือแล้วกันโอเคไหมครับ โอเคไหมช่วยกันร้องด้วยนะเพราะวันนี้หนักจริงๆนะฮะโอเค เพลงนี้ครับอย่าให้ฉันเจอเธออีกครับผม ไม่รู้ว่าเธอยังจำฉันได้หรือเปล่า ที่เราเคยส่งยิ้มให้กันวันนั้น แค่เสี้ยวนาทีที่เจอฉันรู้ว่าคงเป็นเธอที่ใจเฝ้าคอยตามหา ช่วยกันพูดหน่อยแล้ว ด้านหน้าขอดูมือให้สวยหน่อยแล้วกันนะครับ เราใกล้กันมากไม่ได้นะเพราะเดี๋ยวติดหวัด อยากย้อนเวลากลับไปเหมือนในวันเก่า ในวันที่ตัวฉันได้เจอกับเธอฉันทิ้งให้มันผ่านไป ทั้งที่ยังลังเลหัวใจไม่มีเหตุผล วันเวลามันทำให้ฉันประหลาดใจ เป็นอะไรทำไมต้องนึกถึงหน้าเธอ มาวันหนึ่งพอฉันไม่คิดขึ้นได้ อาจลืมบอกเธอให้ได้รู้ ฉันยังไม่ได้บอกความจริงของใจว่าความรู้สึกข้างในนั้นใจรักจริงแค่ขอได้พูดให้เธอได้ฟังสักครั้ง ยังไงก็คงต้องบอกความจริงของใจ ว่าเธอจะเอายังไงอะไรก็ได้แค่ขอให้ได้พูดไปถ้าเธอไม่รักก็ยอม น่ารักมากน่ารักมากนะครับใครร้องไม่เป็นไม่เป็นไรนะเพลงนี้ สุดท้ายทุกทีที่ฉันพบใครคนอื่น ดูยังไงก็เหมือนไม่ตรงกับใจ ไม่ว่าจะเจอกับใครสุดท้ายหัวใจก็คอยพร่ำบอกว่าคือเธอคนนั้น วันเวลามันทำให้ฉันประหลาดใจ เป็นเรื่องแรกที่ไม่ต้องนึกถึงหน้าเธอ มาวันหนึ่งพอฉันไม่คิ ข้างใน อาจลืมบอกเธอให้ได้รู้ บอกว่าอะไรมา ก็ฉันยังไม่ได้บอกความจริงของใจ ว่าความรู้สึกข้างในและใจรักจริงแค่ขอได้พูดให้เธอได้ฟังสักครั้ง ยังไงก็คงต้องบอกความจริงของใจ ตัวเธอจะเอายังไงอะไรก็ได้แค่ขอให้ได้พูดไปถ้าเธอไม่รักก็ยอม วันนี้คนเยอะนะฮะไหนขอเสียงหน่อยดังๆหน่อยได้ไหมครับ อย่ายอมแพ้ครับนะอย่ายอมแพ้โชว์เลยนะฮะ มา1 2 3 4ยังไงก็คงต้องบอกความจริงของใจ
ว่าความรู้สึกข้างในและใจรักจริง
แค่ขอได้พูดให้เธอได้ฟังอีกสักครั้งแค่ขอเธอ ยังไงก็คงต้องบอกความจริงของใจ ตัวเธอจะเอายังไงอะไรก็ได้แค่ขอให้ได้พูดไปถ้าเธอไม่รักก็ยอม มาช่วยกันพูดหน่อย ขอบคุณมากครับ วันนี้นะเราอาจจะสุขภาพไม่ค่อยดีนะครับแต่ว่าใจเกินร้อยนะ ชอบมากนะครับ จริงๆแล้วเพลงนี้นะครับเพลงนี้เป็นเพลงที่หลายคนอาจจะไม่เคยฟังนะครับด้านหน้าอาจจะไม่เคยฟังนะครับ แต่ว่าฝั่งนี้อาจจะเคยฟังแล้วนะครับก็เลยร้องได้นะครับจริงๆแล้วไม่ใช่เพราะว่า เขาเรียกว่าไม่มีใครเก่งกว่าใครนะครับทุกคนมีเสียงเท่ากันหมดนะครับมีปากมีหูมีตามีจมูกเท่ากันนะครับเพราะฉะนั้นทุกคนสามารถช่วยกันร้องได้นะครับร้องไม่ได้ก็ทำปากขมุบขมิบไปได้นะครับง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 ับไปนะครับเดี๋ยวมันก็จะดูดีเองนะครับแต่เสียงมาไม่มาที่อีกเรื่องหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นนะฮะก็ เดี๋ยวคงต้องมีเพลงที่ทุกคนร้องได้บ้างนะครับเพราะว่าในวันนี้ผม